katanyu คืนกำไรสู่สังคมไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์
เรียนให้ทาง katanyu ได้ทราบว่าตัวแทนของบริษัทเมื่อมาติดต่อเนี่ยเราเราก็เห็นว่าเป็นโครงการที่ช่วยสนับสนุนการศึกษาของสังคม เราเห็นดีเราจึงเปลี่ยนมาใช้กระดาษของ katanyu เพราะตอนนี้ในบ้านเราเนี่ยภาครัฐอย่างเดียวคงไม่สามารถที่จะช่วยสนับสนุนในการศึกษาได้นะครับฉะนั้นเห็นว่าภาคเอกชนที่จะมาดูแล support ช่วยเหลือสังคมที่ด้อยกว่า องค์กรเหล่านี้เราควรจะต้องสนับสนุนให้เขามีโอกาสได้ช่วยเหลือสังคมต่อไปครับสหกรณ์ออมทรัพย์พนักงานการประปานครหลวงจำกัด มีนโยบายชัดเจนที่จะสนับสนุนในเรื่องการศึกษาหรือในเรื่องสังคมนะครับ อย่างขณะนี้เนี่ย หน่วยงานต่างๆที่ขอเรื่อง ของงบประมาณหรือขอ การสนับสนุนในเรื่องการศึกษาเราก็ไม่ได้ทอดทิ้งเราก็ได้ช่วยเหลือจะมากจะน้อยก็แล้วแต่ความสามารถของสหกรณ์
ขอเชิญร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการให้เพื่อสังคม katanyu คืนกำไรสู่สังคมไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์